สำหรับเจ้าพิธีบวงสรวง องค์เทพเทวา ครูบาอาจารย์ในครั้งนี้ ได้รับความเมตตาจากพระครูประหลัด โอลาน โอภาโส วัดอิแงว หลังดับเทียนชัยเสร็จพิธีแล้ว ได้มีการจับสลากผู้ที่สั่งจองเหรียญเนื้อทองคำทั้งหมด 19 เหรียญ เหรียญเจริญพรรุ่นแรกจัดสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์นำปัจจัยสมทบทุนสร้างหอระฆังภายในวัดวันยาวล่าง เหรียญดัง เหรียญเจริญพรรุ่นแรก หลวงพ่อนิพนธ์ นิพพโย เชื่อว่าในอนาคตจะเป็นที่นิยม เนื่องจาก ครับพิธีพุทธา
ปฏิปฏิภายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะ พุทธาภิเษกังโพธมัง
ขอบคุณ
ครัง
หลายท่านทุกท่านนะครับที่ติดตาม
วิปฏิปฏิภา
วันนี้เราถ่ายทอดสดอยู่ที่
ยะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพยควินา สายาพุทธเส พุทธาภิเษกังโพธมังครัง
ตอนนี้อยู่ที่วัดวันยาวล่างนะครับ
วิปฏิปฏิภายะสัพพสัมปติสิทธิยา
ช่วง นะครับมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญเจริญพร
สัพพโรควินาสา
หลวงพ่อนิพนธ์นะครับถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ
พุทธ สายา พุทธาภิเษกังโพธมังครัง
สมันตา จักวาเล สุตรา คัจฉันตุเทวตา
วันนี้เรา ถ่ายทอดสดให้ท่านได้ติดตามรับชมนะครับอยู่ที่
สัทธัมมังมุนิรา
อุโบสถ วัดวันยาวล่าง วัดแห่งนี้เคยมีอดีตพระเกจิอาจารย์ดังๆนะครับหลวงปู่เก๋งแล้วก็หลวงปู่เจิมนะครับ
ช สา สนันตุสกโม คตัง
ปัจจุบันมี หลวงพ่อนิพนธ์นะเป็น
สัพเพ
เจ้าวาดแล้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์ของที่นี่นะครับ
กาเม จ รูเป
เป็นพระนักพัฒนาด้วยนะครับ
กิริเส
มีลูกศิษย์ลูกหา
ภรัต
ลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากนะครับ
เต จันตริเก วิมา เน เท เประเท จคาเมตรุณา คาเน เคหวะตุ หิเก น เต ภุมา จายันตุเทวาจราตระวิสเม ยกาคันธปนา คา เตตันตา สันติเก ยังมุนิวรัง วาจนังสา โต เม สุนัน ตุ ธัมมัสสนกาโล ยัมปตตา ธัมมัสสนกาโล ยัมปตตา
ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม
ธัมมัสสน
วันนี้ถ่ายทอดสดอยู่ที่วัดพญา ล่างนะครับ
กา
ในวัดจันทบุรีนะครับเหรียญหลวงพ่อโส
โล อายัมปทัน ตา ขอถวายความเคารพพระเถราจารย์ พระคุณเจ้าเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย พุทธาภิเษก ได้การถวายเป็นพิธี สองปก ประมาณ 45 นาที ขอเชิญทุกท่าน ร่วม ทำสมาธิเป็นพลังจิตร่วมกันขอเจริญพร
จิตเปิด
นะ โม ตัส สะภะคะวะ โต อะระหะ โต สัม มา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะ ภะคะ วะ โต อะระหะ โต
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
สั ม มา
ขอบคุณนะครับคุณโชคนะครับผ่าน
สัมพุท ธัสสะ นะ โม ตัส สะ ภะคะวะ โต อะระหะ โต สัม มา สัมพุท ธัสสะ สัม พุท ธา เจ โต เจ โต ธัม มาจัน ท ระ สัง โร สังก ตา ระทะ โน เส โต เนสัสยังโส โนภะคะวาทัสสะปรมัตถปารมิสัมปันโน เนสัสยังโส โน ภะคะวาสมติสปารมิสัม ปัน โน เน สัสยังโส โน ภะคะวาอนันตเวทาทัสสนะสัมปันโนเนสัสยังโส โนภะคะวาปัญจมหาปริจจาตปารมิสัมปันโนเนสัสยังโส โนภะคะวาธนปริจจาตปารมิสัมปันโนเนสัสยังโส โนภะคะวาอัตตปริจจาตปารมิสัมปันโนเนสัสยังโส โนภะคะวาชีวิตปริจจาตปารมิสัมปันโนเนสัสยังโส โนภะคะวาพุทธปริจจาตปารมิสัมปันโนเนสัสยังโส โนภะคะวาปริยาปริจจาตปารมิสัมปันโนเนสัสยังโส โนภะคะวาชีวิตจริยาสัมปันโนเนสัสยังโส โนภะคะวาโลกัตจริยาสัมปันโนเนสัสยังโส โนภะคะวายาตจริยาสัมปันโนเนสัสยังโส โนภะคะ